ตอนนี้เราถึงโรงแรมเฮอริเทจเชียงรายนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ ตอนนี้เรามาห้องพักกันแล้วนะคะเราจะไปดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง นี่นะคะ มีโต๊ะนะคะ แล้วก็มีผลไม้ด้วยค่ะ ตรงนี้ก็มีพวกตู้เย็นเอาไว้กาแฟนะคะ แล้วตรงนี้ก็คือที่นั่งดูทีวีนะคะ นี่ก็คือเตียงนอนสำหรับนอนดูทีวีได้สบายเลยนะคะและนี่ก็คือ ห้องอาบน้ำนะคะโอ้โหสวยมากเลยครับห้องอาบน้ำอันนี้นะครับ มีหนึ่งห้องแล้วก็มีอีกสองห้องครับมีอีกสองห้องครับแล้วนี่ก็เตียงนอนนุ่มสบายมากเลยครับ แล้วก็มีห้องน้ำอีกหนึ่งแล้วนี่ก็คือประตูอีกห้องนะคะ ห้องที่เรานอนวันนี้มันจะเป็นแบบสองห้องนะคะ งั้นเดี๋ยวเราจะไปนอนกันเลยนะครับ
อ้าวแล้วไม่อาบน้ำอ่ะลูก
เดี๋ยวเราอาบน้ำแล้วก็นอนนะครับ เมื่อคืนเรานอนที่นี่แล้วนะคะหนึ่งคืนนะคะ แต่เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปเที่ยววันนี้นะคะ เราต้องไปทานอาหารก่อนนะคะ ถ้าเกิดเราทานนะคะ เราไม่ต้องยื่นบัตรให้เขานะคะ เราแค่บอกหมายเลขเขาค่ะ ว่าเราอยู่ห้อง 909 นะคะ ตอนนี้ก็มีข้าวต้มปลาข้าวผัดแล้วก็ขนมปังนะคะเดี๋ยวผมไปกินก่อนนะคะ เมื่อสักครู่นะคะผมทานอาหารเรียบร้อยแล้วนะคะ ผมกินจนอิ่มแล้วนะคะ แล้วผมนะคะก็กินทั้งข้าวต้มปลาข้าวผัดนะคะ แล้วก็น้ำส้มหนึ่งแก้วนมสามแก้วนะคะ แล้วก็น้ำฝรั่งหนึ่งแก้ว แล้วก็น้ำแอปเปิ้ลหนึ่งแก้วนะคะ รวมกับอาหารที่กินไปแล้วนี่เป็น8แก้วนะคะวันนี้นะคะผมจะได้มีพลังไปเดินเที่ยวนะคะเดี๋ยวผมจะไปเดินเที่ยวกันนะครับ